สำหรับวันนี้ผลโหวตที่ได้มามากที่สุดคือ เกนโนโตซอรัส คือช่องที่แบบโหวตเข้ามานี่ก็คือ Maximum Power คือกิกะจิเกนเนี่ยแหละเนาะ เรามาดูกันว่ามันข้อมูลเป็นไปยังไง จิเกนโนโตซอรัส หรือกิ้งก่ายักษ์แดนใต้ เป็นไดโนเสาร์ในกลุ่มโซโรพอด กลุ่มคาคาโรดอนโทซอริด คมฟันที่คล้ายกับปลาฉลาม ปลาฉลามเนี่ยแหละ ในวงของมัน เหยื่อที่มันล่าในยุคนั้น ก็จะเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็ก หรือ โซโรพอดที่ใหญ่กว่าอย่างอาร์เจนติโนซอรัส ถือว่า จิเกนโนโตซอรัสนี่เป็นไดโนเสาร์ที่แบบ เท่ตัวหนึ่งนะสำหรับผมอะ ซึ่งมันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่หรอกคือขึ้นไปก็จะเป็นสไปโนเนาะสำหรับจิเกนโนโตซอรัสก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตร ความสูงน่าจะ สาม เมตร ไม่ก็สี่เนี่ยแหละ น้ำหนักนี่ก็น่าจะ สี่ ตัน ไม่ก็ เจ็ด ตัน ฟอสซิลมันถูกค้นพบที่ปาตาโกเนียในประเทศอาร์เจนตินา อาร์เจนตินา อาร์เจนตินา สำหรับแฟรนไชส์ Jurassic Park หรือ Jurassic World ดี เอ็น เอ ของมันนั้น ถูกเอาไว้สร้างและพัฒนาเป็น Indominus Rex ใน Jurassic World นะสำหรับจิเกโนโตซอรัสเนี่ย ถูกเอา ดี เอ็น เอ พัฒนาเป็น Indominus Rex โดยตรง ก็ไว้เพียงเท่านี้สำหรับประวัติของมันเนาะ หรือข้อมูลของมัน ก็ไว้เพียงนั้นสวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย บาย อ่ะ